สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการตะลุยชุมชน รายการที่จะชวนคุณผู้ชมออกเดินทางไปค้นหาชีวิตของผู้คน จากหลากหลายแง่มุม ทั้งวัฒนธรรม ความเชื่อ ความเป็นอยู่ จากชุมชนท้องถิ่นทั่วเมืองไทยครับ วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยแสกที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งครั้งหนึ่งพวกเขาเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขต สิบสอง ปันนา ประเทศจีน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศเวียดนาม จนกระทั่งอพยพข้ามแม่น้ำโขงมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย และยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีหลายอย่างเอาไว้จนถึงปัจจุบันครับ วันนี้เราจะพาไปย้อนตำนานของชาวไทยแสกกันครับ นครพนมเป็นจังหวัดในภาคอีสานตอนบน ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตรงข้ามแขวงคำม่วนของลาวนะครับ เป็นเมืองชายแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีทิวทัศน์สวยงาม มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และก็มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่หลายกลุ่มครับ โดยชาวไทยแสกที่เรากำลังจะไปพูดคุยด้วยในวันนี้นะครับ ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลอาจสามารถ ห่างจากตัวเมืองนครพนมเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ไทยแสกโฮมสเตย์ครับที่บ้านอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ และที่นี่นะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยแสกที่น่าสนใจทีเดียวครับ และที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี้นะครับก็คือคุณครูอุ๋ยครับซึ่งก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ความรู้กับเราเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวไทยแสกครับครูอุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะทราบที่มาที่ไปก่อนนะครับ ก็ประวัติของชาวไทยแสกนะครับ ไม่ทราบว่ามาตั้งรกรากกันอยู่ที่นี่ได้อย่างไรอะครับ
อ๋อ ชาวไทยแสก เอ่อ อพยพมาจากแคว้นสิบสองปันนา อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน
อ๋อครับ
แล้วก็เมื่อเห็นว่าชัยภูมิไม่อุดมสมบูรณ์ก็อพยพลงมาอยู่ตรงประเทศเวียดนาม
ครับ
ตรงแถบเมืองวินเมืองรองกรุงเว้
ครับ
ปัจจุบันนะคะ และหลังจากนั้นเราก็อยู่ตรงเวียดนามเห็นว่าชัยภูมิยังไม่เหมาะสม
ครับ
เราก็อพยพลงมาตามลำแม่น้ำโขงมาอยู่ อ่า ประเทศลาว
อ๋อ
ค่ะ หลังจาก
จากเวียดนามก็มาลาวก่อน
ใช่ค่ะลาวแล้วมาลาว
อ๋อครับ
ลาวแล้วก็ข้ามมาอยู่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่สาม
อ๋อ
แล้วมาอยู่ที่บ้านโคกยาว หรือป่า ป่าหายโศกบ้านอาสามารถทุกวันนี้ค่ะ
แล้วไปไงมาไงถึงเกิดโฮมสเตย์ตรงนี้ขึ้นได้นะฮะ
อ๋อโฮมสเตย์ก็คือเป็นโฮมสเตย์อนุรักษ์เชิงวัฒนธรรมเพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าไทยแสกค่ะ
ครับ ครับ
มีภาษาพูดมีการแต่งกายมีวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยแสกค่ะ
ครับก็คือคุณครูอุ๋ยเองก็เป็นชาวไทยแสก
ใช่ค่ะเป็นชาวไทยแสกโดยกำเนิดค่ะ
ใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> แล้วก็พูดพูดพูดแสกได้
<laughs> ได้ค่ะ
แล้วก็ยังเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีทุกอย่างของแสกอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้ครูอุ๋ยก็เป็นข้าราชการบำนาญพยายามอนุรักษ์แล้วก็รณรงค์ให้อ่าอ่าชุมชน อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม
อ่า
ของชาวไทยแสกเอาไว้ตอนนี้ก็เลยทำเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ
ไว้ในบ้านของตัวเอง
ครับ
เอาไว้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้หรือคนที่ต้องการศึกษาความเป็นมาของชนเผ่าไทยแสกได้มาเรียนรู้ว่าเอกลักษณ์ตัวตนของชาวไทยแสกนั้นคืออะไร
ครับ ครับ แล้วเอกลักษณ์ตัวตนที่ว่าเนี่ยครับคืออะไรเหรอครับ
ก็คือหนึ่งการแต่งกาย
ครับ
การแต่งกายก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไทยแสกพื้นสีดำ
ครับ
ค่ะเป็นพื้นสีดำแล้วก็ผู้ชายก็จะมีสบายสีเขียวพาดบ่านะคะกางเกงขาก๊วยเสื้อแขนสั้น
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือผู้ชาย
ครับ
นี้ผู้หญิงก็จะแต่งกายพื้นสีดำเหมือนกันแต่แขนยาวแล้วก็จะมีสบายสีแดง
อืม
พาดบ่าแล้วก็มีคาดเอวแล้วก็ผ้าถุงจะเป็นตีนจุก อันนี้คือ
อืม
เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าไทยแสก
อืม
สีแดงก็แสดงถึงความเสียสละของบรรพบุรุษ
ครับ
ที่เราเป็นเอกลักษณ์เราไว้สีเขียวนั่นก็คือการ ความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นตัวตนของเราที่ภูมิลำเนาเรา
ครับ
มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
อันนี้ก็คือการแต่งกายแล้วก็ยังมีภาษาภาษาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยแสกเลย
ครับ ภาษาแสกนี่จริงๆแล้วคล้ายกับทางลาวหรือทางเวียดนามมากกว่ากันครับ
ค่ะค่อนข้างจะเป็นเวียดนามนะคะ
จะเหมือนทางเวียดนามมากกว่าลาว
เพราะว่าเราอยู่ตรงเวียดนามมันรู้สึกว่าจากประวัติก็คืออยู่นานนานเหมือนกันนะคะก็เราจะได้ภาษาเวียดนามเช่นคำว่างอนภาษาเวียดนามแปลว่าอร่อยภาษาแสกก็พูดงอนเหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม
ค่ะ
อืม
เราก็ติดวัฒนธรรมเขามาภาษาก็บางคำก็จะเป็นภาษาเวียดนามด้วย
อืม
บางครั้งเราไปในเมืองเราไปซื้อของกับคนยวน
ครับ
เราก็พูด ภาษาเวียดนามสลับกับภาษาแสกเขาก็รู้เรื่องนะคะ
อืมแล้วทุกวันนี้อ่าเด็กรุ่นใหม่นะครับ เด็กหนุ่มๆสาวๆนี่เขายังพูดภาษาแสกอยู่ไหมครับ
ครูอุ๋ยประเมินนะคะตอนนี้ว่า สี่สิบ ขึ้นไป
ครับ
จะรู้ภาษาแสกแล้วก็พูดได้
ถ้าอายุ สี่สิบปีขึ้นไป
สี่สิบลงมานี่
อืม
จะไม่ ไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็พูดยังไม่ได้ครูอุ๋ยก็ยังเป็นห่วงของเรื่องภาษาอยู่เหมือนกันว่าภาษาค่อนข้างจะหายไป
เอ่อ มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเรามีวิธีการ อ่า ที่จะส่งต่อภาษาของเรายังไงครับ ในเมื่อมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็คือต้องพยายามให้ความรู้กับชุมชนคนแก่คนเฒ่าว่าเราจะต้องพากันอนุรักษ์เรื่องของภาษา โดยให้พูดกับลูกในครอบครัว
ครับ ครับ
เช่นเวลาจะไปหยิบจับอะไรนี่ ก็ต้องใช้เขาให้พูดเป็นภาษาแสก เช่นคำว่าไปหยิบจานให้หน่อย
อืม
ไปเอาเบอร์โทรหือแด
ครับ
พ่อแม่ต้องเป็นคนพูดพาพูดในครอบครัวก่อนอืม
ครับ แล้ววันนี้ไหนๆผมได้มาเยือนที่นี่แล้วก็ขออนุญาตเยี่ยมชมสถานที่สักหน่อยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ต้องรบกวนคุณครูอุ๋ยช่วยให้ข้อมูลกับผมด้วยนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ <chuckles>
เอ่อครูอุ๋ยครับ ตรงนี้คือจัดแสดงอะไรอะครับ
อ๋อ อันนี้คือแสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าไทแสกค่ะ
ครับ
<clears throat> เป็นวิถีชีวิตที่ใช้ อ่า ปกติทั่วไป
อืม
ค่ะ
ก็เครื่องมือทำกิน
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเครื่องมือหาปลา
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นยอใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นยกยอเป็น อ่า ยกยอ เป็นสะดุ้ง
จริงๆแล้วเราใช้ยอใหญ่กว่านี้ไหมครับ หรือว่าขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะใหญ่ อันนี้เป็นจำลองเอาไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เฉยๆ
อ๋อ แล้วก็เลยย่อส่วนลงมา
อ่า ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอันขนาดจริงจะใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้เยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ก็มีเครื่องมือทำอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้
นี่อะไรครับ
อันนี้คือตาชั่ง ในสมัยก่อนเราใช้ตาชั่งนี้เวลาหาปลาได้ปลา
ครับ
มาแบ่งขายใช่ไหมเราก็เอามาชั่งตัวนี้ทำเป็นตาชั่ง
ครับ คือเอาปลาเกี่ยวไว้ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นปลาเกี่ยวแล้วตัวนี้ก็เป็นลูกตุ้มค่ะ ตรงนี้ก็จะบอกเป็นหลักเลขเป็นกี่กิโลกิโลกิโลค่ะ จะยาวไปอย่างนี้นี่เรียกว่าตาชั่ง
มือเราก็จับไว้นี่
ใช่ค่ะ มือก็จะจับอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอใส่ปลาไปแล้วปุ๊บตรงนี้ก็ระดับของความเอียงจะบอกเราอยู่ว่า
น้ำหนักปลาตัวเท่าหนักเท่าไหร่นี้
สมมุติผมใส่ปลาไปปลาตัวใหญ่มาก ก็จะตกฮวบลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ต้องมาปรับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เพื่อเพื่อให้มันสมดุลขึ้นมาอ๋อครับ
ค่ะ ถ้าใหญ่จริงๆก็ถึงขั้นต้องใช้ไม้สอด แล้วก็แบก แบกคนละข้าง
อ๋อ
ค่ะ แล้วให้ได้น้ำหนักตรงนี้ก็จะเลื่อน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 ไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าปลาตัวใหญ่ๆ ค่ะอันนี้ก็เป็นตาชั่งที่ใช้ในของชุมชนไทยแสกค่ะ
อืม ครับเอ้าหมวกใช้แบบนี้กันเหรอครับ
อ๋อ อันนี้คือ ส่วนหนึ่งที่เรารับมาจากเวียดนาม
อันนี้ของคนแสกหรือคนเวียดนามครับ
เป็นกรุ๊ป แสกก็ใช้ แต่ว่าเดิมก็เป็นของเวียดนาม
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราอยู่เวียดนามเราก็ได้ อ่า ภูมิปัญญาตัวนี้มา
<laughs>
แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยแสกจริงๆก็คือตัวนี้
นั่นหมวกเหรอครับ
กุ๊บค่ะ เรียกว่ากุ๊บ
เรียกว่ากุ๊บ
กุ๊บค่ะ เนี่ย
ผมมองไกลๆผมจะนึกว่าฝาชี
เนี่ย ค่ะ
อ๋อไอ้อย่างเงี้ยเป็นของไทยแสกจริงๆแหละอันนี้ไม่เกี่ยวกับเวียดนามแล้ว
ใช่ค่ะตัวนี้คือไทยแสกจริงๆค่ะใช่
ครับ
จะสานด้วยไม้ไผ่
อันนี้คือไม้ไผ่เหรอครับ
ค่ะ สานด้วยไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาทำเป็น อ่า ตอก แล้วก็จะมาสาน สานตัวนี้ก่อน แล้วค่อยมาประกอบใส่กรุ๊ปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
จะแข็งแรงจะทน อันนี้คือของชาวไทยแสก เลยค่ะ
อืมครับทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช้ค่ะ
นี่เป็นไงครับนี่เหมือนไทยแสกไหมครับ
ใบใหญ่
หน้าให้เลยผมอะ
ใบเล็ก อันนี้ใหญ่มาก
โอ้โหหมวกทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เรียกว่ากูบใช่ไหมครับ
ก็เอาให้หุ้มตัว บางทีคนตัวใหญ่ก็ต้องใช้กรุ๊ปใหญ่
อืม
เวลาออกไปหาปลาไปนาไปไร่ไปสวน เราก็ไม่ต้องถืออะไรอีกใส่แล้วก็มาคือคุมได้ทั้งตัว
แบบนี้เหมาะกับผมเพราะเวลาพุงผมยื่นออกมาจะได้ไม่เปียกฝน
อือฮึ
ในตู้ที่เห็นอยู่นี้นะครับที่มีแสงไฟนี้ก็เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตา ที่แสดงให้เห็นถึงการแต่งกาย นะครับของชุมชนเผ่าต่างๆทั้งหมดเจ็ดเผ่าใช่ไหมครับหนึ่ง
ค่ะของจังหวัดนครพนมค่ะ
สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด อันนี้ก็คือในนครพนมเนี่ยเรามีอยู่เจ็ดเผ่าเจ็ดกลุ่มชาติพันธุ์นะครับเจ็ดเผ่า
จัง ค่ะ ค่ะใช่
ซึ่ง แสกชาวแสกหรือว่าชาวไทยแสกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมจำได้อันนี้คือ ชาวแสกใช่ไหมครับชุดนี้ไทยแสก
ค่ะใช่ค่ะ ดำ คาดสบายสีแดง จะเป็นเอกลักษณ์ของการแต่งกายของชนเผ่าไทแสกค่ะ
อืมค่อนข้างเด่นชัดเลยนะครับความแตกต่างชัดเจนที่เหลือนี่อีกหกกลุ่มก็คือคืออะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ คือเผ่าไทยย้อ อยู่อำเภอท่าอุเทน
ครับ
นี่คือเผ่าไทยข่า อยู่อำเภอบ้านอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม อันนี้คือชนเผ่าผู้ไทย อยู่บ้านโคกกลาง อำเภอเรณูนคร
อืม
อันนี้เผ่ากะเลิง เผ่ากะเลิงจะอยู่บ้านท่าค้อนะคะ เผ่ากะเลิง อันนี้คือเผ่าไทยแสก
ครับ
ก็อยู่บ้านอาจสามารถ
ครับ
อันนี้คือเผ่าไทโซ่ ไทโซ่นู่นอยู่อำเภอโพนสวรรค์นะคะ บ้านโพนจาน เป็นเผ่าไทโซ่ อันนี้เผ่าไทยลาว อยู่บ้านอำเภอบ้านแพงค่ะ เป็นชนเผ่าไทยลาว
อืม ครับ
ก็จะมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติพันธุ์ ทีนี้ที่ครูอุ๋ยจัดทำวันนี้ก็คือ
อืม
เอาในส่วนของเอกลักษณ์ตัวตนมาลงในตุ๊กตาเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ว่า
ครับ
ชนเผ่าแต่ละชนเผ่าของจังหวัดนครพนมอยู่ที่ไหนแต่งกายยังไง
ครับ อืมครับ หลังจากที่เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาคร่าวๆแล้วก็วิถีชีวิตของชาวไทยแสกแล้วนะครับเราก็จะมาชมกันว่าชาวไทยแสกเขากินอยู่อย่างไรนะครับและบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดของชาวไทยแสกนะครับมีอายุร้อยกว่าปีแล้วเราจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันครับ อ่าครูอุ๋ยครับบ้านก็อันนี้เป็นโครงสร้าง อ่าบ้านแบบชาวไทยแสกเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นบ้านเก่า
อืม
เป็นบ้านโบราณ อายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ร้อยกว่าปีแล้ว
ค่ะ ในชุมชนนี่มี สิบห้า หลัง แต่ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีอายุมากที่สุด
หมายถึงว่ายังหลงเหลืออยู่สิบห้าหลังเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เหลือเขาจะเปลี่ยนเป็นบ้านแบบแบบปูนแบบอะไรสมัยใหม่หมดแล้วอืม
ค่ะ ก็จะเป็นแบบปูน เพราะว่าบ้านเดิมนี่จะเป็นบ้านไม้ จะค่อนข้างจะมีปลวก
ครับ
มีอะไรจะผุพัง
ครับ
ค่ะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็เหมือนกัน เป็นร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
ก็พยายามให้เขาอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูสภาพของบ้านชนเผ่าไทแสกดั้งเดิมค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยยังคงอยู่อายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
อืม แต่ก็บ้านกว้างๆนี้เหมือนกับจะอยู่กันหลายคนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เดิมทีก็จะเป็นห้องโล่ง
ครับ
เป็นโล่งเลย นอนด้วยกันหมด
ครับ
ทีนี้พอมีลูกได้ลูกสะใภ้ได้ลูกเขยได้หลานได้อะไรแล้ว
อืม
เขาก็จะกั้นเป็นอีกห้องหนึ่ง
ครับ อ๋อกันเพิ่มขึ้นมา
คือค่ะ กั้นเพิ่มขึ้นมาให้ลูกหลานได้พักได้อยู่อาศัย
ครับ
ลักษณะของบ้านไทแสกนี่จะแบ่งเป็นช่วง
อืม
ช่วง ช่วงนั้นก็เป็นที่หลับที่นอน ช่วงต่อมาตรงนี้เรียกว่าซาน ซานหรือเซียเซีย
ครับ
เซียคือเอาไว้นั่งเล่นทั่วไปค่ะ
อืม
แล้วอีกระดับหนึ่งก็จะเป็น ซาน ซานออกไปติดต่อกับครัว อันนี้เป็นครัวห้อง
เขาเรียกว่าซานเหรอครับ
ค่ะ จะเอิ้นว่า
ซานก็เหมือนชานบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ซาน ใช่ใช่ใช่ จะเป็นบ้าน
ก็นี่อย่างนี้ก็มีสองซานสิครับ
ค่ะ ก็เป็นชานขยายออกไปเรื่อยๆเพื่อความสะดวก
ขยายออกไปเรื่อยๆอย่างห้องที่กั้นมาเป็นห้องนอนนะครับเขาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ก็เป็นโล่งใช่
แค่ไว้นอนเฉยๆอืม
ก็เป็นโล่ง โล่งเฉยๆ เวลานอนก็กางมุ้งค่ะปูเสื่อ
อ๋อ
บ้านหลังนี้ที่มีลักษณะที่แบบว่า อ่า ให้เรารู้ว่าเป็นโบราณ เขาจะมีแกนนะคะ
แกนแกน
แกนคือเขาจะไม่ใช้ตะปู เขาจะไม่ใช้ตะปู เขาจะใช้ไม้ทำเป็นตัว
แค่แค่สลักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นสลัก อันนั้นเอาไว้
ก็คือเวลาที่เขาจะสร้างบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ตะปูตอก
ให้ ใช่ค่ะ
แต่เขาทำเป็นสลักอย่างเงี้ยแล้วก็มาประประกอบกัน
ค่ะ
นะครับ
โดยไม่ได้ใช้ตีตะปูเลย
เวลาจะรื้อบ้านเขาก็ถอดสลักแล้วก็รื้อออกได้
ถูกค่ะ ใช่
อืมครับ
อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของบ้านโบราณของชาวไทยแสก ลักษณะของบ้านไทยแสกส่วนใหญ่ก็จะเป็นใต้ถุนสูง
อันนี้คือยกพื้นสูงขึ้นมาข้างล่างเป็นใต้ถุน
คือ ค่ะแต่ค่ะใช่ข้างล่างจะเป็นใต้ถุนใต้ถุนสูง
ครับ
เพราะว่าจะสามารถใช้อ่านั่งเล่นพักผ่อนทำกิจกรรมอะไรอะไรๆได้อืมสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้
อืม
ก็เลยใช้ใต้ถุนสูง
อืม ครับครับ
อ่าข้างบนบ้านก็จะเป็นแบบมีหลังคาเป็นจั่ว มีระแนงระบายอากาศ
ครับ
อย่างนี้นะคะ
เจ้าของบ้านใช่ไหมครับอยู่คนเดียวเลยเหรอครับ
ค่ะคุณตา
อยู่กับยาย
อ๋ออยู่กับยายกันสองคนนะครับนี่ไปไปไหนมาเนี่ยครับ
อยู่กับยาย
ไป <laughs> ดูวัว
ดูวัวดูวัวนี่เป็นภาษาฝรั่งเศสป่ะครับอ๋อไม่ใช่ภาษาไทยนะครับไปดูวัวที่เราเลี้ยงไว้
ดูเกลือ
นอกจากวัฒนธรรมที่เราได้ไปตะลุยชมกันมาเมื่อสักครู่นะครับช่วงต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติแล้วก็อาหารของชาวไทยแสกกันครับติดตามชมช่วงหน้านะครับ